สวัสดีครับผม สวัสดีชาว บี พี โอ Mastercat นะครับ Fishing Online Tournament นะครับ แล้ววันนี้นะครับทางผมนะครับเหยื่อ Sonic X นะครับสี Galaxy นะครับก็จะถูกวางจำหน่ายนะครับ ตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับผมช่วงประมาณต้นเดือนสิงหาคมนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะทยอยนะครับ ส่งไปตามร้านค้าต่างๆนะครับผมยังไงก็รอติดตามนะครับ ตามเพจร้านค้าออนไลน์นะครับ ร้านค้าออฟไลน์นะครับ เข้าไปถามเข้าไปสั่งจองไว้ก็จะนี่ครับได้ของนะครับ ตัวนี้นะครับสังเกตนะครับว่าจะมีนี่ครับสติกเกอร์นะครับเปรียบเสมือนบัตรนักกีฬานะครับอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้นะครับสติกเกอร์ บี พี โอ Mastercat สองพันยี่สิบห้า นะครับสำหรับ Sonic Galaxy ตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันคือ Limited ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าจากที่ผมนั่งคัดนั่ง คิว ซี นั่งแพ็คมานะครับทุกตัวนะครับไม่เหมือนกันเลยสักตัวเดียวนะครับเพื่อนๆก็จะได้เหยื่อที่ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครนะครับนี่ครับของทั้งหมดก็กำลังจะถูกกระจายไปนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่รู้รายละเอียดหรือว่ากติกานะครับสามารถเข้าไปที่เพจ บี พี โอ Mastercard Fishing Online Tournament สองพันยี่สิบห้า นะครับใน Facebook นะครับผมก็ลองไปอ่านกติกาแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะครับในกลุ่มนะครับก็จะมีพี่ๆหลายๆท่านนะครับลงไว้รวมถึงแอดมินได้ลงรายละเอียดไว้แล้วนะครับผมสุดท้ายนะครับผมก็ขอฝากนะครับเจ้า Sonic X สี Galaxy นะครับไว้ด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับใครที่ใช้เหยื่อ Sonic X นะครับในการเข้าร่วมการแข่งขันนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสี Galaxy นะครับเป็นสีธรรมดาที่มีอยู่ก็ได้นะครับทั้งหมดห้าสีนะครับเลือกเอาเลยครับว่าชอบสีไหนนะครับก็ใครที่ได้ปลาเยอะสุดนะครับจากเหยื่อ Sonic X นะครับสีปกตินะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสีนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องมีตัวนี้นะต้องมีสติกเกอร์นะครับใครที่ได้ปลาเยอะสุดนะครับผมจะมีรางวัลมอบให้นะครับเป็นเหยื่อกบยางตัวใหม่จำนวนห้าตัวห้าสีนะครับซึ่งบอกเลยว่ายังไม่มีใครเคยเห็นแล้วก็ยังไม่มีใครเคยได้ลองนะครับผมรับประกันว่าคุณภาพแน่ๆนะครับเราจะให้ไปทั้งหมดห้าตัวนะครับต่อหนึ่งรางวัลนะครับพร้อมกับเสื้อนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับสามารถเลือกไซส์ได้เลยนะครับผมนะรางวัลทั้งหมดจะมีสี่รางวัลนะครับสี่อาทิตย์สี่รางวัลในเวลาสามสิบวันนี้นะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับต้องขอฝากกิจกรรม บี พี โอ Mastercard Fishing Online Tournament สองพันยี่สิบห้า นี้ไว้ด้วยนะครับชื่นชอบเหยื่อแบรนด์ไหนชื่นชอบเหยื่อใครเป็น เอฟ ซี ใครก็ไปตามใช้เหยื่อคนนั้นนะครับรับประกันว่าทีเด็ดทุกแบรนด์แล้วเจอกันครับผม